บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียใจ โอ้พวกคนนี้ เขาเรียกหายใจ จะให้ทำไง จริงจังแค่ไหนแค่ไหนไม่จริงจัง ผิดที่ใครกัน ถึงกล้าถึงที่ไหน ขอเพลงเพลงนี้ จะรีบไปไหนเนี่ยพี่ เจี๊ยบ จริงหัวใจ โอ้ ขอกินไปจึงมาที่ไปโอกาสที่จะต้องถึงมา ขอจะขอจะรอมาที่จะถึงใจ เขาบอกว่าปากเหวลึกอย่านึกว่าปากเหวมันตื้น ปากเหวลึกจะนึกขนองไปลองหา ตกเหวหินปีนป่ายช่างง่ายนัก ตกเหวรักกระเสือกกระสนไปจนตาย จบแล้ว สองรอบแล้วแหมพี่ เจี๊ยบเนี่ย